โอเคนะฮะวันนี้เราจะมาดูคนโดดน้ำที่บ่อโด้ฮะไม่ได้เป็นใครที่ไหนไกลครับ เพื่อนผมเองฮะ
บ่อดินเท่งเถิดเทิงครับ
โอเคครับพร้อมหรือยังครับคุณเต้ครับ
กับผม เต้ทูเดย์
โอเคฮะพร้อมหรือยังครับ
ฮะ
คุณพร้อมหรือยังครับ
ทำใจแป๊บ
โอเคฮะ ครับวันนี้คุณ
พร้อมยัง
โอเคครับผม
1
1 2 3ไปเลยครับผม
2 3 action พร้อมยัง
ถ่ายครับพี่
เอาเหรอ
<laughs> มีผิดจังหวะนิดหน่อยนะครับ <laughs> 1 2ไปครับ มี
โทษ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 
สะดุดล้มนะครับผม <laughs> มีสะดุดล้มนะฮะ
1
1 2 3ไปครับ
2
3ไปครับ <laughs> นั่นแหละครับท่านผู้ชม
โอ้ยสุดยอดยอด
<laughs> นะครับพื้นที่ก็ สูงประมาณกี่เมตรครับคุณเต้
ฮะ
สูงประมาณกี่เมตรครับ
โอ้ยเหี้ย3 เมตร 4 เมตรเลย
<laughs> นะฮะใครอยากมาสนุกกับที่บ่อดินเท่งเถิดเทิงนะเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ Facebook ของแฟนเพจ บ่อดินเท่งเถิดเทิงไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายคุณเต้บ๊ายบายคุณผู้ชมหน่อยโอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ